แล้วเรามาดูความบั๊กความแข็งของเปเล่ในช็อตนี้ ต่อให้วิ่งตามทันก็ไม่เป็นผลครับ นี่ครับเบียดยังไงก็ไม่อยู่เบียดแล้วเจอสะบัดและซัดด้วยซ้ายหายเลยครับ โอ้โห แกโคตรโกงโคตรบั๊กเลยว่ะจังหวะนี้ แล้วมาดูการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมของเปเล่แบบสุดเหนือชั้นครับนี่ครับ หยอดมาแล้วเปเล่มงประคองและวิ่งหาช่องไปซัดเต็มข้อสายไซก้อยยังสวย เฮ้ยสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้วและคลิปนี้เนี่ย ผมโคตรภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสำหรับตัวบั๊กแห่งเกม FC Mobile ไม่ว่าภาคไหนก็ภาคนั้น บั๊กแล้วบั๊กอีก บั๊กอยู่บั๊กต่อ บั๊กยาวๆเขาก็คือปูเปเล่ของเรานี่เองสำหรับปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมาในเวอร์ชั่นพาร์ทยังไงก็บั๊กก็โกงก็โหดอยู่ดี แล้วผมก็จะมารีวิวในโหมด Manager โดยเฉพาะขอ spoil ก่อนเลยว่าในเมเนแกโคตรโหด แกเป็นได้ทุกอย่างของทีมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวยิง ตัวขับเคลื่อนตัวเก็บบอลเป็นตัวเล็กที่เก็บบอลได้นะเว้ยมงได้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับ เป็นตัววิ่งทำทาง เป็นตัวดึงตัวประกบ เป็นตัวที่ลงมาช่วยเกมรับ แล้วเสือกเล่นเกมรับได้ดีด้วย อะไรจะโกงขนาดนั้น เป็นตัวเล็กที่กระชากได้มันมาก แล้วเสือกมีความแข็งแกร่งที่โกงมากด้วยนะครับ ต่อให้กองหลังจะตัวเท่าควาย ยังไงก็เอาเปเล่ไม่อยู่ ผมไม่ได้พูดเกินจริง เดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูในคลิป อะไรมันจะโกงจะโหดขนาดนั้นในโหมดเมเนนี่บอกเลยว่าสุดตีน ใครที่ชอบเล่นโหมดเมเน ควรต้องมีเขาไว้ในทีมเลย ไม่มีข้อแม้ใด ๆ บอกเลยแนะนำของมันต้องมีนะ แล้วเราก็จะมารีวิวกัน 3 แมตช์ในโหมดเมเน rank Champion เหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ รีวิวในสไตล์ผมรีวิวแบบจริงใจ ตัดไฮไลท์ให้เห็นเปเล่ในทุกช็อตที่มีเปเล่อยู่ในซีน โอเค นี่นะ พลังแฝงไม่ต้องไปสนมัน เพราะว่าเวลาเล่นจริงกูนึกว่ามีพลังแฝงประมาณ 20 อย่าง เก่งชิบหายโกงโคตรๆเลยในเมเนเนี่ย มีส่วนร่วมกับทีมอย่างมากมายในทุกเกม บอกเลย ไม่อยากจะอวยว่ะแต่มันโหดจริงๆ ตั้งแต่เล่นกองหน้าในเมเนเนี่ยผมก็ให้ 2 ตัวนั่นแหละให้เปเล่กับ R9 ในนิยามกองหน้าสุดโกงประจำโหมด Manager นะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปหวด rank กับปู่เปเล่กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะจับลง rank ให้ดู 3 นัดเน้นๆ ถ้าใครไม่ดูถือว่าพลาดมากนะครับ ลุยเลยและนี่คือคู่ต่อสู้ในแมตช์แรกครับ OVR ก็ประมาณนี้เลย นี่นะที่ผมบอกว่าเป็นตัวเก็บบอลได้ด้วยดูดูนี่เป็นไง ตัวเล็กกว่าเขาแต่โดดสูงกว่าเขาอะแล้วการประสานงานคือทั้งยิงทั้งจ่ายเห็นปะเชื่อมเกมนี่คืออย่างไหลลื่นอย่างเทพอะนี่แล้วดูจังหวะขยับหาช่องว่าง ให้เพื่อนจ่ายบอลมาให้ง่าย ๆ แล้วง้างเสียดายติดบล็อก แต่จังหวะนี้ไม่นับได้ไหมเนี่ย ขาแกสั้นเกินไป <laughs> เอามาดูการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมแบบเนียนกริบไหลลื่นลื่นปื๊ดปาดเลยทีเดียว เนี่ยบอกแล้วมงเก็บบอลได้ด้วยมงชงไปให้เพื่อนแล้ววิ่งทำทางเพื่อมารับบอลยิงสวยๆแบบนี้ ถ้าไม่เจ๋งจริง จังหวะนี้ไม่เกิดนะโว้ย เป็นไงอะ AI โกงปะล่ะ แบบดูแกเล่นในเมเนแล้วมันเพลินตามันฟินน่ะ นอกจาก R9 แล้วก็มีแกนี่แหละที่ finale มากนะครับ ในโหมดเมเนหุย ไปเติมพาร์ทมาเถอะ บอกเลยว่าแกของจริงสัสๆ
25 minutos, segundo tempo. Tem
จังหวะนี้เสียดายถ้าเบลเก็บบอลได้อาจจะมีประเด็น ก็หมดเวลาการแข่งขันนัดแรกนะครับ เรียกว่ามีส่วนร่วมอย่างมากมาย นี่นะก็ซัดไป1ประตูนะครับ แบบสุดสวยแบบประสานงานอย่างเนียนกริบงานแกเนียบแต่ก็เป็นสลาตันที่ได้ Man of the Match ไป แต่เปเล่ก็โดดเด่นชิบหายเลย เอาไปต่อกันที่แมตช์2ครับ จวดกันเลยครับ สมกับเป็นตำนานลูกหนังโลกทำไมมันโหดอย่างนี้ หรือว่า EA ทำ AI มาอวยกันแน่ โหดเกิน นี้ใช้คำว่าโหดได้เปลืองมาก และดู OVR ของเขาเปเล่บอกยังไงก็หวานเจี๊ยบ นี่ แล้วดูนะ การฉีกตัวเองไปรับบอลแถว2อ่ะแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้เสียดายแป๊กไปนิดนึง แต่การหาตำแหน่งคือยอดเยี่ยมแล้วดูจังหวะวิ่งมาช่วยเกมรับเป็นไงบอกแล้วเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้ว จะลุกจะรับได้หมด แล้วมาดูช็อตโคตรบั๊กที่ผมถึงกับตาค้าง คือมึงแข็งขนาดนี้ได้ยังไง เห็นว่าสะบัดหลุดสะบัดหลุดอ่ะกองหลังตัวเท่าควายก็ยังเอาไม่อยู่ มันเกินการควบคุมไปแล้วนะครับ เกินกว่าความเข้าใจคำบรรยายใด ๆ ทั้งสิ้นในความโหดในความแข็งลูกนี้ เหมือนแบบพ่อกับลูกวิ่งเบียดกันน่ะ แต่พ่อเบียดแพ้ลูกอ่ะ ดูดิ ปู่เปเล่กูโคตรอำมหิตเลยลูกนี้ แล้วมาชมการวิ่งสอดประสานลูกนี้เรียบร้อยครับ ยังไงก็ใส่สกอร์ชัวร์ๆไม่ต้องสืบ แกไม่ใช่ AI ดีหรอก แกคือ AI ระดับเทพ ระดับพระเจ้าระดับบัคเลย AI แบบนี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ แต่เปเล่ก็โชว์ผลงานโชว์ฟอร์มโคตรสุดยอดกระหน่ำคนเดียว2เมล็ด และเป็น2เมล็ดที่เหนือชั้นที่โคตรสวย โคตรตะการตา ยังไงเสียแกก็ต้องได้ Man of the Match อยู่แล้วผลงานโดดเด่นสักขนาดนี้แม่เสียดายที่แพ้ช่างมันนะครับ เป็นการพ่ายแพ้ที่ประทับใจในฟอร์มการเล่นของปู่เปเล่ แล้วต่อกันที่แมตช์ที่ 3 แมตช์สุดท้ายของคลิปนี้ไปจวดกันเลยดูซิว่าปู่เปเล่จะโชว์ผลงานได้โหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนกับ 2 แมตช์แรกหรือเปล่า แล้วนี่คือ OVR ฝ่ายตรงข้าม สูสีสมฐานะอ้าวลุย แล้วปู่แกบอกไม่เชื่อใช่ไหมว่ากูเก็บบอลได้นี่ไง เป็นตัวพักบอลได้เฉยอะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ประสานงานกับทีมนี่โคตรเนียบ เนียนกรุบเนียนกริบ แล้วหยอดยาวมาลูกนี้สลาตันวิ่งเก็บบอลมายังไงดีโชว์แข็งไปหนึ่งที แล้วหยอดให้เปเล่โอ้โห ลูกนี้คนหาช่องว่าเหนือชั้นแล้วไอ้คนเซฟแม่งสุดยอดกว่า เมื่อกี้นี่นึกว่าจะได้ใส่สกอร์แล้วนะครับ แล้วมาดูจังหวะเปเล่สามารถสวมวิญญาณตัวรับ สุดโหดได้ด้วยนี่เป็นไงโอ้โห จังหวะแรกนะเดี๋ยวมีอีกนะต่อเนื่องกันเลยนะเดี๋ยวจะหาว่ามาแต่ช็อตโหดๆนะประคองเกมรับก็ได้เกมรุกก็เทพ นี่นะดูนะแล้วแกจะวิ่งดักเนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โหไม่มีแล้วตัวรุกที่จะครบเครื่องขนาดนี้ในเมเนเจอร์ไม่มีหรอกเฮ้ยดูคลิปนี้แล้วไปเติมพาร์ทซะแล้วมงลูกนี้เน่งๆโอ้โหแต่ปีเตอร์เช็คมันเซฟได้ยังไงวะบอกแล้วว่าเป็นตัวเล็กที่เล่นลูกกลางอากาศได้โคตรโกเข้าขั้นเวอร์เลยคือเก็บกินลูกกลางอากาศได้เกือบทุกลูกอ่ะ แล้วดูการสอดประสานจังหวะนี้โอ้แต่ปีเตอร์เช็คมึงก็ยัง super save เป็นครั้งที่ 3 ในเกมนี้หมดเวลาการแข่งขันครับแมตช์นี้เนี่ยขอชมทั้งปู่เปเล่แล้วก็ชมทั้งปีเตอร์เช็คเลยนะครับที่โดดเด่นทั้งคู่แม้ว่านัดนี้เนี่ยเปเล่ของเราจะไม่ได้ทำสกอร์แต่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความโดดเด่นเป็นสง่ามันเป็นอย่างไรไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์แต่ก็มีช็อตสวยๆให้เห็นเกือบทั้งเกมเห็นไหมล่ะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวปู่เปเล่ในโหมดเมเนบอกเลยว่าของโคตรดีมึงต้องมีติดทีมเท่านั้นนะถ้าชอบเล่น Manager ไม่มีข้อแม้และไม่มีคำว่าแต่แม้แต่คำเดียวเติมพาร์ทซะรับรองไม่ผิดหวังแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเล่น Head to Head เป็นยังไง เทพเหมือนเดิมแต่แนะนำว่าต้องหน้าคู่นะเว้ยหน้าเดี่ยวไม่ค่อยไหวแต่ถ้าในเมเนหน้าเดี่ยวหน้าคู่ได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงแบกแน่นอนตัวเล็กแค่นี้แต่แบกทีมแบบหลังหักแน่นอนก็สำหรับคะแนนความสามารถของปู่เปเล่ในโหมด Manager ผมขอให้ไปที่ เดี๋ยวก่อนและก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อส่วนคะแนนความสามารถของปู่เปเล่ในโหมด Manager ผมขอให้ไปที่ 9.9 เต็ม 10 ของมันต้องมี